ให้ติดตามให้ดูสังเกตผู้ติดตามเท่านั้นแหละ ก็สงสารแต่พวกคนอายุ40ขึ้นไหม40 50 60นะ เล่นเฟซเล่นไลน์ยังไม่เก่งไหมสิ่งที่เห็นก็นึกว่าอาจารย์ก็ไปตามเขาเขามาขอเป็นเพื่อนก็ขอเขารับเขาไหม นั่นแหละไปหลอกเขานะวันเอาไหมเงินวันเกิดของอาจารย์ 9,000 อย่างนั้นก็สิไปอยากได้ของเขา <laughs> เขาให้เสียเงินโอนเงินไปให้ก็ ตายอย่างเดียว นะเอาพิมพ์ฮานอยทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะวิเคราะห์รัฐบาล ให้ฟัง นะ แต่เดี๋ยวจะบอกเลขฝันนำจะว่ามันกับมัน แต่ว่าบ่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง มันบ่มัก นะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังซื่อๆเอาพิมพ์ฮานอยลาว นะ เดี๋ยวมักตัวใดเดี๋ยวก็สิเว้าให้ฟังอยู่แหละ พิมพ์ฮานอยลาวนะ ฮานอยวันนี้นะครับ เห็นก่อนในห้องแนวทางเดี๋ยวอาจารย์ให้0เน้นไปที่0304สังเกตเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆนี่แหละเพจจริงมีคนติดตาม 60,000 ขึ้น นะครับ เน้นที่มากที่สุดนะถ้าเป็นเม็ดเดียวเด้ออาจารย์จะให้ความสำคัญอยู่ที่หางแรกก็คือ0330หนักกว่าทุกหางเนี่ยถ้าอาจารย์จะทำอาจารย์เลยไม่ทำ นะครับให้เป็น0330นะครับ3นี้มีความเป็นไปได้จะมาพิเศษแต่สูตรของ0เป็นปกติและ VIP นะเพราะฉะนั้นให้ล่า0330นะวิ่งรูด0ไม่ต้องแชร์นะครับก๊อปเอาเด้อ0นะครับ0 0นะ ที่สำคัญรูดเอานะครับให้รูดแล้วก็มาหนักที่สุดเล่น3ตัวแต่อาจารย์ว่ามันน่าจะแตก ในเลข3ตัวสองหางนี่แหละไม่รู้จะหางไหนแต่ชอบทั้งสองหาง แต่ตามสูตรของมันน่ะก็คือ0330ได้ตัวเม็ดเดียว อาจารย์ก็เลยกันไว้อยู่ แต่ว่ามันเป็นสูตรหนึ่งมันได้ตามนั้นเลย นะครับได้ตามหางที่2เลยทั้ง3ตัว ก็เลยเอามาเป็น2หางในเลข3ตัว นะ อันนี้คือฮานอย นอยนะอาจารย์เน้นนะครับใครเป็น FC ใครติดตาม ปกติและ VIP เท่านั้นเด้อ นะปกติและ VIP เท่านั้นเด้อแต่นะฟัง ที่อาจารย์เว้าไปเมื่อกี้น่าสิฮู้อยู่เพราะสูตรของ3เนี่ยมันเป็นไปได้ พิเศษและ VIP นะอาจารย์ถึงบอกว่าให้ล่า0330ให้หนักกว่าเพื่อนนะเข้าใจเนาะต่อไปลาวนะ วันพุธอาจารย์มาไลฟ์ให้อยู่ดิแต่ไม่ได้มาช่วงเที่ยงอาจจะมาช่วงบ่ายๆนะใครได้มั่งนะอาจารย์ให้วิ่งรูด2มาอะไรทุกคน ล่าง22บน23เนาะ ใช่ไหม ใครได้มั่งใคร ได้ดูไลฟ์สดของอาจารย์ มันออก232ล่าง22เนาะ432 232เลข6ตัว ใช่ไหม ใช่ ใครได้ดู ขจาดูแล้วได้10 บาทค่ะเห็นไหมได้รูด ได้รูดนี่มันก็รวยเลยแล้วนี่เพราะมันมาบนล่างเนาะ เพราะฉะนั้นชัวร์ที่สุดอาจารย์ถึงบอกว่าให้เป็นนักลงทุนอย่าเป็นนักเล่นนะ เพราะอาจารย์ให้3ตัวหางเดียวแหม บนกับล่างมารวมกันเลขชุด4ตัวแต่ ให้รูดแล้วก็ให้เล่นตัวชุด3ตัวให้เล่นหนักกว่ามูซื้อๆนะเข้าใจเนาะ นะจะเป็นเสือนอนกินก็รูดเอานะเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมาตัวไหน นะครับนะ2 ทุ่มกว่าอดเลยค่ะ คืออะไร <laughs> มันอยู่กับโชคกับดวง บ่าย 3ตื่นอ่ะ วันนี้นะครับได้เห็นก่อนใครเด้อนะอาจารย์ให้เสร็จแล้วนะ กัดสีลบทันทีได้โพสต์เนี่ยไม่ต้องแชร์หรอก นะกลัวกลุ่มมิจฉาชีพมันจะดูดไป นะ ดูดไปมันก็จะมีนะครับคำว่าเพจจริงมีคนติดตาม 60,000 ขึ้น นะ มันก็เป็นการประจานตะของคือเก่าเพราะเพจเขาไม่ถึง 20,000 ไม่ถึง 60,000 เนาะมันมีเพจหนึ่งเขา ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตามมันเป็นเพจอจุดกรกาฬสินธุ์ นะอาจารย์เคยดูอยู่เมื่ออยู่ต่างจังหวัดเมื่อเดือนที่แล้วไง ไม่ให้เห็นหน้าหรอก เอาใครมาพูดก็ไม่รู้แต่เขาจะดูด คลิปที่อาจารย์ไลฟ์อยู่ไปลง กับเพจปลอมก็เอาไปลงของปลอมมันจะมีขอบข้างสีดำๆ <laughs> เพจออกกรพลังเลขนำโชคที่มีคนติดตาม 3,400 นะฟังนะไอ้ 3,400 เนี่ยนั่นแหละไอ้กลุ่มมิจฉาชีพน่ะก็เอาไปลงนะรูปหนึ่งที่อาจารย์นั่งอยู่เถียงนา หน่อยอยู่บ้านนะครับอาจารย์ซื้อ ชิมุ่งไผ่หยาเขาเห็นไหม ซื้อไปอยู่ 5,000 กว่าบาทไปตั้งวังที่ลงไปเมื่อกี้ก็เลยไปนั่งไลฟ์ นะครับ นั่นแหละก็ยังไม่ลบออกนึกว่าจะไม่รู้นะไอ้เพจออกก่อนพลังเลขนำโชคอะนะครับ ที่มีปกที่อาจารย์หวัดดีหลวงปู่บุญน่ะนั่นคือของปลอมนั่น <laughs> ก็ยังไม่ลบออก เพราะฉะนั้น ดูคนติดตามนะครับอ้าว ลาวนะครับของวันศุกร์นี้นะครับพี่น้องอ่ะเป็น เดินดีดีนะหวยลาว 4เนี่ยนะจากสถิติในรอบเดือนเนี่ยมาดีดีนะวิ่งรูด4พี่น้อง เน้น 4 2 2 4 4 5 5 4 นะครับชุด3ตัวหางเดียวคือ 2 4 5 แต่ให้รูดนะให้หนักกว่าหมู่ให้หนักกว่าทุกตัวคือ 42 และ 45 นะบนล่างไปกลับนะครับอันนี้คือ4เด้อ4นะ4ที่เจาะทุกตัวเนี่ยอาจารย์มาวินกันมันได้3สูตรมันมี2มี3มี5มี6มี4มี5มันก็ได้4 2 4 5 4 2 4 3 4 6 4 5นะตัวเน้นที่มันเคยก็ตามเลขชุด3ตัวและเลขชุด4ตัวนะครับให้รูดเอาให้หนักกว่าหมู่ก็คือ 4 2 2 4 และ 4 5 5 4 นะทันเนาะนั่นแหละจะไม่ขอย้ำเด้อพี่น้องไม่ต้องแชร์เด้อ <laughs> แชร์ไปแล้วก็อาจารย์สิ้นสุดลบมันก็ไม่เห็นอยู่ดีนะแคปเอานะหนีพวกปลอมแปลงรอติดตามนะครับรอนะอาจารย์ลงอะไรก็แล้วแต่ให้ดูที่คอมเมนต์คนที่ไม่ชอบตอบคอมเมนต์เนี่ยจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าไม่ได้เข้ามานะครับเนี่ยถ้าเรามาคอมเมนต์ถ้าไม่รู้ก็เข้ามาค้นหาแล้วก็ดูว่าคนติดตามนะ 60,680 คนไหมอาจจะมากกว่านี้เนาะขณะนี้มัน 60,680 นะอันนั้นนี่คือเพจปลอมเลยถ้านี้ก็เลื่อนดูนะมีโพสต์อะไรก็ไล่ดูคอมเมนต์เอานะครับต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลว่าอาจารย์ใครยังไม่เห็นใครเห็นแล้วที่อาจารย์ลงว่าเมื่อเช้านี้โค้งสุดท้ายรัฐบาลนะเมนมาเบิ่งเนี่ย <laughs> ใครเห็นแล้วใครยังไม่เคยเห็นนะไม่เคยแชร์ก็ดีแล้วครับนะแชร์ไปในเฟซตัวเองแต่มันก็ดีอยู่อย่าไปแชร์ลงกลุ่มนั้นกลุ่มนั่นแหละมิจฉาชีพมาทุกครั้งโดนบล็อกตุมตามตุมตามแล้วมันเป็นการทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนและตัวเองเดือดร้อนคือไม่สามารถจะเห็นอาจารย์ไหม sshg@gmail.com ติดตามอาจารย์ตลอดอีเมลบอก <laughs> โอ้ยไม่ต้องไปทักอีเมลดอกทัก inbox เพจนี่แหละอาจารย์ไม่ทันหน่อยขอดูอีกครั้งอาจารย์ให้0วิ่งรูด0เน้นอยู่ที่03 04อย่ารูดเอานะครับเห็นแล้วเนาะรัฐบาลอาจารย์เด่นตัวเด่นอาจารย์ให้5และ4นะอาจารย์ฟันงวดนี้ฟัน5เด้พี่น้องชอบที่โพสต์เห็นไหมใครเห็นโพสต์อาจารย์เน้นอะไรลองพิมพ์มาให้เห็นก่อนว่าอาจารย์เน้นตัวไหนเน้นตัวไหนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายกับโปรไฟล์ของอาจารย์ด้วยและเลขฝันนำ เดี๋ยวจะเว้าเอาบ่ขึ้นดอก เพราะว่าทุกคนก็เห็นแล้วล่ะ เพราะมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว ใครเห็นแล้วดูในคอมเมนต์หรือเห็นในกลุ่มแล้ว จริงๆในกลุ่มอาจารย์ลงตั้งแต่หวยออก 3 วันดิ แต่มีกลุ่มที่มันเป็นหวยหุ้นด้วยนะ อาจารย์น่าจะเพิ่งลง เพราะกลุ่มนี้มันหลากหลายกลัวมันจะไปอยู่ข้างล่าง เพราะมันมีหวยประจำวัน หวยหุ้น หวยฮานอยอะไรต่างๆ เดี๋ยวมันจะทับกัน เดี๋ยวจะไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นค่ะ เอาจบอยู่ไสคุณดวงแก้ว ไม่เห็นจริงๆนะ ป๊าด ส่งดาวแต่ไม่รู้รหัสตัวเองกับ <laughs> อ๋อ ว่าเป็นหยังพี่น้องนะ ส่งดาวเนาะ นะครับ ตัวเด่นตัววิ่งอ่ะนะครับ อาจารย์ชอบ 5 มันเด่น 5 และ 4 นะ ตัวเน้นนะ คุณห่างกายไม่ห่างใจ ตามนั้นเลยนะครับ ตัวนั้นเลยนะ อาจารย์ชอบ ฟังปากเอาเนาะ อาจารย์ชอบ 58 85 59 59 59 95 ไหม ดูในโพสต์ที่อาจารย์ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ย และมาดูโปรไฟล์นี้ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร โปรไฟล์แล้วพิมพ์มาสิ ดวงใจนะ เพราะฉะนั้นเลขธูปตามนั่นเลยนะ มันตรงกับเลขตัวเน้นของอาจารย์เด้อ ให้สังเกตโปรไฟล์ของอาจารย์นะครับ นี่คืออาจารย์จะไม่เปลี่ยนอีกแล้วเด้อ โปรไฟล์เด้อ นะครับ โปรไฟล์คือเลขเนี้ยสลับกันเล่นเด้อพี่น้องมักเด้อนะ ความเป็นไปได้มันเป็นเลขเด่นของอาจารย์นะ มันอาจจะเป็นไปได้ อาจจะมา 52 59 ฟังจากปากเด้อ นะครับ ถึงเอามาเป็นโปรไฟล์ โปรไฟล์นี้จะไม่ลบเพราะไม่มีรูปตัวเอง คิดอยู่ อันไหนที่เป็นรูปเรานี่มันจะเอาไปดีแล้ว จะขอเป็นโปรไฟล์นี้จะไม่ขอเปลี่ยนเด้อ เดี๋ยวเปลี่ยนก็นะ อาจารย์จะใช้โปรไฟล์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้เข้ามาดูว่ามีคนติดตาม 60,000 ขึ้นไหม อันนี้คือเพจของอาจารย์นะครับ ของ